ก็กราบสวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับผม อ่า สายบอลทุกท่านนะครับ มามาดูกัน เวสต์บรอมกับนิวคาสเซิลนะครับ คู่นี้ อ่า ราคาต่อครึ่งลูกนะครับ เดี๋ยวมาดู ว่า ห้า นัดที่แล้วเวสต์บรอมไปเตะ นอกบ้าน เป็นยังไง อ่ะ มาดูกัน อ่า เวสต์บรอมนะครับ เตะนอกบ้านมา สามแมตช์ อ่า สามแมตช์ สองแมตช์แรก แพ้นะครับ แมตช์ต่อไปก็คือเสมอนะครับผม อ่า เวสต์บรอมเจอกับแมนยูนะครับ เสมอ เจอกับ เวสต์บรอมเจอกับไบรตันนะครับ ชนะนะครับ ชนะไบรตันในราคา ในราคาครึ่งลูกนะครับ หรือชนะไปเลยนะครับผม อ่า เวสต์บรอมเจอกับเอเวอร์ตัน เอเวอร์ตันนะครับ เอเวอร์ตันชนะนะครับ อ่า คู่นี้ เวสต์บรอมจะเล่นในนอกบ้านแบบ สไตล์แบบ เก่งๆครับ อ่า มาดูกันคู่ มาดูนิวคาสเซิลนะครับ นิวคาสเซิลเหมือนกันนะครับผม อ่า เล่นนอกบ้านแพ้สองนะครับ แพ้สองเจอกับเอเวอร์ตันเหมือนกันเสมอเหมือนกันนะครับผม อ่า นิวคาสเซิลเล่นในบ้านจะดีมากเลยนะครับ แล้วก็ไปเยือน อ่า ชนะหนึ่งนะครับ มาดูคะแนนนะครับ ตารางคะแนนกัน ช่วงนี้อากาศแปรปรวนนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม อ่า นิวคาสเซิลนะครับ อยู่ที่ สิบเจ็ด นะครับผม ทีมเยือนอยู่ที่ สิบเก้า นะครับผม อ่า ดูนิวคาสเซิล คะแนนอยู่ที่ ยี่สิบหก เวสต์บรอมอยู่ที่ สิบเจ็ด นะครับผม คู่นี้ ที่แอดดูมานะครับ นิวคาสเซิลต้องการ สอง แต้ม เวสต์บรอมต้องการ สอง แต้มเหมือนกันครับ อ่า คู่นี้ ไม่แน่นะครับผมอาจจะ วิ่งสูง ขึ้นสูงแน่นอน อ่า มาดูราคาครึ่งลูกนะครับ ว่าในในราคาครึ่งลูกอะ นิวคาสเซิลกับเวสต์บรอมอะเล่นดีแบบไหนนะครับ อ่า มาดูครึ่งลูก ย้อนหลัง ห้า นัดที่เคยเจอกันนะครับ อ่า นิวคาสเซิล ในครึ่งลูก ชนะเป็น หนึ่งศูนย์ นะครับ เวสต์บรอมกับนิวคาสเซิลในครึ่งลูกนะครับ เสมอนะครับผม นิวคาสเซิลกับเวสต์บรอมนะครับ ในราคาชนะนะครับผม อ่า เวสต์บรอมไปเยือน ชนะครับ อ่า ดูเนี่ย นิวคาสเซิลมานะครับ คู่นี้ ราคาแบบนี้นะครับ คู่นี้ราคาแบบนี้อยู่ที่น้ำแล้วนะครับ อ่า แอด ฟันธงนะครับ คู่นี้สูงแน่นอน มีสูง คู่นี้ต้องการคนละสองแต้ม เพราะว่า เวสต์บรอมต้องการขึ้นที่ อ่า เวสต์บรอมอยู่ที่ สิบเก้า เวสต์บรอมต้องการขึ้นที่ สิบแปด นะครับ เวสต์บรอมต้องการสองแต้มแต่แอดให้ไปสูงนะครับผม อ่า คู่นี้ แอดเล่นเวสต์บรอมครับ เวสต์บรอมมา ถ้ายิงขาดเลยก็คือ สามสอง สามหนึ่ง อ่าครับ คู่นี้แอดให้ไปที่เวสต์บรอมครับ อ่า สนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับผม อ่า แอดไลน์มาที่ จี โอ โอ จี เก้าเก้า นะครับ จะเจอคำว่าแอดสงกรานต์นะครับผม หรือแอดการนะครับ อ่า สนใจรับทีเด็ดมาละตัวสองตัว แอดมาเลยครับ แอดการนะครับ